มีผู้ป่วยในความดูแลของหมอกัน เสียชีวิตก่อนเวลาอันควรเกือบสิบราย
ยังไงอ่ะ เราก็ตัดเขาออกจากผู้ต้องสงสัยไม่ได้นะ
ครับหมวด
กองอ่านเอกสารที่พี่ส่งให้ยัง
เรียบร้อยแล้วครับ ตลอดสองปีที่ผ่านมา มีผู้ป่วยในความดูแลของหมอกัน เสียชีวิตก่อนเวลาอันควรเกือบสิบราย
ยังไงอ่ะ เราก็ตัดเขาออกจากผู้ต้องสงสัยไม่ได้นะ
รับทราบครับ
ความจริงก็โหดร้ายแบบนี้แหละค่ะ